สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพากันไปผจญภัยที่ Governor Island
Governors Island.
ก็ตอนแรกนะคะ เราก็กะจะทำเป็น vlog พูดคุยธรรมดาเดินไปพูดไปด้วยอะไรเงี้ย แต่คือว่าบนเกาะมันลมแรงมาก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 ถ้าหันกล้องไปรับลมนี่ก็คือไม่ได้ยินเสียงพูดอะไรเลย
ลมแรงมาก
ก็เลยต้องมานั่งอัดคำพูดใส่ลงไปที่หลังแบบนี้เนาะก็อดทนกันหน่อยละกันนะ
I'm so awkward.
เกาะ Governor Island นะคะ เคยโดนใช้เป็นค่ายทหารมาก่อน แล้วก็เป็นที่ป้องกันการโจมตีทางน้ำเนี่ย แล้วก็ยังเคยโดนใช้เป็นคุกทหารอีกด้วยเนาะตั้งแต่สมัยสงครามนู่นแล้วจนกระทั่งปี 2006 นะคะ ที่เขาได้เปลี่ยนเกาะ Governor Island เนี่ยมาให้เป็นที่สาธารณะเพื่อพักผ่อนหย่อนใจเนาะมันก็คือส่วนหนึ่งของเกาะแมนฮัตตันนั่นแหละ แต่ว่ามันไม่มีพื้นที่ติดกับเกาะแมนฮัตตันโดยตรง โดยที่เราจะต้องนั่งเรือข้ามฟากมานิดนึง แต่ว่าวิวจากเกาะ Governor Island เนี่ยก็คือสามารถมองข้ามไปแล้วก็เห็น downtown Wall Street ของเกาะแมนฮัตตันได้อย่างชัดเจนเลยเนาะเกาะเนี้ยมันต่างจากเกาะแมนฮัตตันยังไง ก็ตรงที่ว่ามันไม่มีรถสักคันเลยนะตรงเนี้ยแล้วมันก็มีพื้นที่สีเขียวมากกว่า เพราะฉะนั้นคนนิวยอร์กเขาก็เลยชอบใช้พื้นที่ตรงเนี้ยเป็นที่มาพักผ่อนหย่อนใจจากความวุ่นวายจากตึก สูงๆจากเสียงควันรถเสียงแตรรถในเกาะแมนฮัตตันเนาะก็นั่งข้ามมาแป๊บหนึ่งเราก็จะได้พื้นที่สีเขียวที่ห้อมล้อมไปด้วยต้นไม้แล้วก็มีความสงบมากขึ้นเยอะเลยจ้ะ การเดินทางนะคะก็เริ่มจากการไปขึ้นเรือที่ท่า Governor Island Ferry นะที่มันอยู่ปลายสุดของเกาะแมนฮัตตันเลยแถว Wall Street นั่นแหละค่ะ ก็ค่าเรือตอนนั้นไอขึ้นไปกับ 2.75 เหรียญเนาะเราไปถึงกันประมาณรอบบ่าย2โมงแล้วก็ไปรอต่อแถวก็แถวก็ยาวเหยียดเลยเพราะมันเป็นวันอาทิตย์ด้วย
I'm so awkward.
แล้วทีเนี้ยเรือกลับมาจาก Governor Island เข้าเกาะแมนฮัตตันอีกทีรอบสุดท้ายอ่ะก็คือ6โมงเย็นก็ ทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็คือเราจะมีเวลาทั้งหมด 4 ชั่วโมงอยู่บนเกาะนี้ค่ะ
พูดถึงคนเยอะแต่มันก็หมดลำหนึ่งเลยนะลำใหญ่
มันใหญ่นะลำเบ้อเริ่มเลย นั่งแค่
อ่า
5 นาทีก็ถึงแล้ว แล้วเวลานั่งข้ามเรือไปเนี่ยก็ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวประมาณ 5 นาทีแล้วก็ ไปถึงเกาะ Governor Island เลยไม่ นาน
Got no game to kick at the bar to a girl with a arc with a current. So my talk with the turns to get I'm supposed to got game how absurd. I'm a lame, I'm a learn.
ยังไม่รู้เลยว่าเรือออกแล้ว
เพราะว่าทำไมเวียนหัว
รู้ตัวอีกที รู้ตัวอีกทีถึงแล้วมันเร็วมากเลยเนาะแม่เนาะ3 นาทีประมาณนั้นแหละ
แต่รู้ว่าเวียนหัว
ไอ้ก็นั่งมองเวลาว่าทำไมเขาถึงไม่ออกสักทีมันบ่าย 2 4 นาทีแล้วที่ไหนได้
มันนิ่งมากเลย
ถึงแล้ว และอย่างแรกที่เราจะไปทำกันบนเกาะนะคะ ก็คือไปหาอะไรกินก่อนเลย ร้านที่เราไปก็คือชื่อว่าร้าน Oyster Island เนาะเป็นร้านที่แบบว่าอยู่ริมน้ำเลยถัดจากท่าเรือมาเลย
ตอนนี้เรามาถึงที่ร้าน Island แป๊บนึงนะชื่อร้านอะไรนะ
ออย
Island Oyster แล้วนะคะ มองเห็นไอ้นี่ด้วย Wall Street ด้วย
กลับไปฝั่งตรงข้ามเนี่ยแล้วก็จะเห็นแบบว่า Wall Street ในนิวยอร์กซิตี้อย่างชัดเจนมากเลย แต่ว่าร้านเนี่ยก็จะเป็นอารมณ์เหมือนแบบว่าแต่งด้วยสีขาวฟ้าเหลืองอะไรอย่างเงี้ยให้อารมณ์เหมือนอยู่แบบว่าริมทะเลเลย ก็ได้เหมือนอารมณ์พักผ่อนหย่อนใจเต็มที่เลย แล้วร้านเขาก็เป็นสไตล์ที่แบบว่าเราบริการตัวเองก็คือไปสั่งอาหารที่หน้าบาร์แล้วคือเมื่ออาหารมันพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็จะส่ง message มาหาเรา เราก็ไป pick up อาหารเองแล้วเราก็จะไปนั่งตรงไหนก็ได้ส่วนไหนก็ได้ของร้านเนาะก็จะไม่พิธีรีตองมากมายเหมือนเวลาไปกินดินเนอร์ในเมืองเท่าไหร่เนาะก็ถือว่าเป็นบรรยากาศชิลๆที่โหยหามากเลยจ้ะแม่
ได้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 ไปย้ายเออ เดี๋ยวแม่ไปย้าย
โอเค thank you ทำไมมันใหญ่จังเลย
กินคนเดียวเหรอลูก
ไม่แบ่งแม่หรอก ใหญ่มากเลยคุณจิรวดี
ถ้าไม่แบ่งแม่ขอให้อ้วนเป็นหมูเลยลูก
4 6 6 6 24ไป
เขาขายอาหารเป็นประเภทแบบว่าอาหารทะเลเนาะนอกจากจะมี oyster ขายแล้วเขาก็ยังมีแบบว่า lobster sandwich แล้วก็มีแบบว่า มีแซนด์วิชบาร์มีอะไรอย่างงี้ด้วย แต่ถ้าใครไม่อยากแบบว่านั่งกินเป็นแบบว่ากิจจลักษณะอย่างเงี้ยนะบนเกาะเขายังมีโซนที่ว่ารถ truck ขายอาหารด้วยนะ ก็คือจะสามารถไปแบบซื้อแล้วก็ grab and go ซื้อแล้วก็ไปเดินกินบนเกาะที่ไหนก็ได้เลย ก็อาจจะประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายมากกว่าด้วยเนาะ เกาะ Governor Island นะพื้นที่มันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เราก็เดินไปดูแผนที่กันตรงหน้า information ใช่ไหมแล้วเขาคนส่วนใหญ่ที่เนี่ยเขาก็จะเช่ารถจักรยานปั่นกัน มันก็จะมีจักรยานทั้งแบบว่า ทั้งจักรยานเดี่ยว ทั้งจักรยานเป็นกลุ่มปั่นกัน 4-5 คนกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยเดี๋ยวเดินไปเช่าจักรยานกัน
I'm so awkward. I'm so awkward. So awkward. Awkward.
แต่ปรากฏว่าพอไปถึงเต็นท์จักรยานแล้วอะคือแถวยาวมาก ถ้าต่ออยู่บนแถวเนี่ยก็คือน่าจะประมาณเสียเวลาไปชั่วโมงนึงแล้วแหละ ก็เลยตัดสินใจว่า ไม่เป็นไรเดินก็ได้ แล้วคือภารกิจที่จะเดินไปครั้งเนี้ย เราก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราจะไปหาสไลเดอร์ที่เขาว่ากันว่า
Game how absurd. I'm a lame, I'ma learn one day, but till I perfect respect that goes on my face, I'm a nerd
ยาว ที่สุด ในนิวยอร์กซิตี้ เนาะ ก็ไปดูกันว่าไอส ไลเดอร์เนี่ยมันอยู่ตรงไหนของเกาะเหมือนว่าได้ทำภารกิจไปหา
dead dogs. I am on set though.
สมบัติบนเกาะลับโจรสลัดอะไรอย่างเงี้ย
I'm so
ก็ปะออกเดินทาง
เพราะมันไม่เขียนบอกว่าเราอยู่ตรงไหนของแมปอะ ไม่รู้ตรงนู้นแหละไป
ตามเด็กไป
หาสไลด์ยังไม่เจอแต่มาเจออะไรก็ไม่รู้ปะ
ไปเล่นกับเด็ก
เดินไปเรื่อยๆตากลมชมนกชมวิวไปเรื่อยๆยังไงก็ไม่เจอค่ะเราก็เดินริมน้ำไปเรื่อยๆก็มาแวะดูแมปอีกรอบนะแล้วจนกระทั่ง ไปเจอทางโล่งๆก็รู้สึกว่าเฮ้ยมุมวิวตรงนี้สวยมากแล้วมองเห็น Statue of Liberty อ่ะ
This obsession with death, that sex is the only
เห็น เทพีเสรีภาพอะแบบชัดเจนมากตรงนี้ก็วิวตรงเนี้ยเหมือนจะเป็น picnic point มั้งประมาณนั้นแล้วก็มีเก้าอี้สีแดงตั้งตัดกับหญ้าสีเขียวแล้วท้องฟ้าสีฟ้าอากาศดีบรรยากาศดีก็เป็นอะไรที่ไม่คาดหวังว่าเฮ้ยนี่คือเหรอนี่เหรอคือ Governor Island คือแบบ
No matter how cool that you try and sound, you still look like a fool when your flyers.
จริงด้วยที่เขาบอกว่ามาแล้วมาชาร์จพลังมันรู้สึกว่าเฮ้ยฮึกเหิมมีพลังมากขึ้นหลังจากที่อยู่ในเมืองน้อยๆเจอแต่ตึกสูงๆมานานเนาะเราก็ลำไยกันอยู่ตรงโซนนี้แป๊บหนึ่งถ่ายรูปให้แม่วนกันถ่ายวิดีโออะไรอย่างนี้แล้วเราก็ยังไม่ลืมภารกิจก็ออกไปตามหาสไลเดอร์เรากันต่อปะ
I'm so awkward.
เห็นไอ้ที่มันเป็นแบบว่าหินทางเดินขึ้นไปแบบเหมือนเป็นเนินเขาอะไรเงี้ย เดี๋ยวขึ้นไปบนเนินเขาเนี่ยแล้วข้างบนเนินเขาเนี่ยมันก็คงมีสไลด์แบบสไลด์ลื่นๆลงมาปื๊ดลงมาจากเนินเขาใช่ปะ
โอ้ยวิวตรงนี้สวยจังเลย ขึ้นมาดูวิวตรงนี้สิ วิวข้างหลังสวยจังเลย
แต่ว่าหันหลังกลับไปเจออะไรจ๊ะเจอแบบว่าวิวเมืองแมนฮัตตันแล้วก็วิวเกาะทั้งเกาะคือสวยมากคือแบบว่า เห็นแบบโค้งทั้งหมดเลยอ่ะทั้งเกาะเลยก็คือตรงเนี้ยมารู้ที่หลังว่าอ้าวจุดนี้มันเป็นจุดชมวิวดังเขาเรียกกันว่า Outlook Hill เป็นจุดชมวิวที่สามารถเห็นวิวจากมุมสูงได้ทั้งเกาะแล้วก็เห็น Statue of Liberty จากตรงนี้ด้วยแต่เสียดายที่เราต้องกลับก่อนพระอาทิตย์ตกดินเราก็เลยไม่ได้มาเห็นพระอาทิตย์ตกดินที่นี่ ก็ลำไยอยู่จุดนี้อีกจุดหนึ่งก็เป็นจุดเช็คอินที่มาแบบเผลอๆไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ออกเดินทางหาสไลด์ลื่นกันต่อไปจ้ะ
At the bar to a girl with an arc with a current, so my talk with the turns to get I'm supposed to got game how absurd. I'm a lame, I'ma learn one day, but till I perfect the spectacles on my face, I'm a nerd. In my head, I'm a name. In the world, I'm just another cog on dead dogs. I am on set though, I'm so aqua like cyan.
ระวังหมีกัดนะลูก
I'm so awkward, so awkward, awkward.
เอ้ามันก็เลี้ยวกลับที่เดิม
<laughs> แล้วสไลด์ไปไหน
ไปสไลด์ก่อนเรือปิดไหมเนี่ย
สไลด์อยู่ไหน
ปะ
ต้องถามเด็กๆแล้วมั้ง ลมโชยมาพาใบไม้แกว่ง <laughs>
ร้องเพลง
ได้บรรยากาศ
ร้องเพลง
นึกถึงอดีตเหลือเกิน อดีตรักบ้านแฮด
อะไรอะแม่
จังหวัดขอนแก่นดอกคูณเสียงแคน
อันนี้เหมือนตะขบไหม
พอใจ ทำไม่ได้วันนี้ไม่กลับบ้าน
เมื่อกี้เห็นน้องกับพ่อน้องเขาดูแมปแล้วเขาก็ชี้ไปแถวนั้น
ตามพ่อกับลูกไป เอาตามไป ไม่ใช่พ่อกับลูกพากันไปห้องน้ำหรอกปวดอึ
เลี้ยวกลับที่เดิมโอ๊ยอะไรกัน
ช้างอยู่ไหน
ใช่จริงด้วยน้องบอกพ่อน้องว่าเห็นห้องน้ำแล้วแล้วนี่ก็ห้องน้ำจริงด้วย
บอกแล้วว่าน้องปวดอึอย่าตามน้อง
เขาขึ้นนี้ก็ได้ไม่อินเทอร์เน็ตไอกลับมาแล้วมันอยู่แถวๆนี้
โอ้ตายตายตายอะไรจะถูกขนาดนั้นงวดนี้ซื้อรางวัลที่หนึ่งดีกว่า ลาลาลาตามเด็กค่ะ บอกว่าอย่าตามเด็กเขาปวดอึ ตามมาจริงๆด้วยเด็กบอกห้องน้ำอยู่นี่ อ๋อนั่นไงใช่จริงๆละเจอละ
ใช่จริงๆด้วยใช่จริงๆด้วยคนเต็มเลยไอ้ก็ว่าคนทำไมคนเยอะจังเลยจะเดินผ่านคนไปยังไงอ๋อคนเขามาเล่นสไลด์
น้อง น้อง น้องมาอึอยู่ตรงใกล้สไลเดอร์นี่เอง
ส่วนน้องกับพ่อน้องเมื่อกี้ ไปโอ้ เจอแล้วแม่
เขาดูแบบห้องน้ำ
Let's make this love last till Valentine's. Let's spend this night
มาแอบอยู่ หลังเขานี่เอง
โอ้ยคนเยอะมากไปไป
together. Let this fire burn inside our hearts.
และนี่นะคะ เราก็มา ถึงสไลเดอร์ที่ยาว ที่สุดในนิวยอร์กซิตี้กันแล้วป่ะ
Let us soak in all the pleasure.
ดูใช่ลาลาลาจะแย่งเด็ก
มาได้ค่ะไปดู
มีเด็ก3 ขวบถึง5 ขวบ
Now that the rain is slowly pitter patting, we are lost inside our love's nest. We don't need the world, we just need us. What if we'd stay like this forever? These wine colored days, summer is gone. Deep cold velvet nights when we are one. All come together now. Soon the sun will melt us love. We could part and never look back. Life will shortly have us falling flat. By the springtime, we'll be
มันเร็วมากเลยแล้วไอเห็นเด็กลงมาตัวเบาๆไอตัวหนักมั้งมันไหลบึ้ง ของแม่มันแรงไหม
แรงเด็กหาเลย
แม่เหี่ยวเหี่ยวดูดิดูดิมัน
เออมันเห็นเด็ก เอาคนไหนดี เอาคนไหนดี เอาคนนี้กินได้เป็นเดือน <laughs> เอาคนนี้แกอยู่ได้เป็นปี <laughs> นั่นแหละมันเห็นแล้วมันเห็นจะลาลาลาแล้วมันบอกเอาคนนี้ดีกว่า <laughs> อันบอกเอาตัวนี้ดีกว่า
แม่หรือมันจะกินคน
<laughs> มาลงมา เอาไปหน่อย
มันหาอะไรมันหางูแน่เลยอ่ะ
<laughs> มันดูชะลาล่านี่แหละ มันบอกว่าจะเอายังไงไหววะ <laughs> ต้องไปเรียกเพื่อนมาเป็น10ไว้แก <laughs> คนนี้แกอุ้มไม่ไหว <laughs> แกต้องไปเรียกเพื่อนมาเป็นร้อย
มันตลกขนาดนั้นเลยเหรอคุณจิรวดี
I thought it would be like poetry, that feeling of when eyes meet. They said it would feel so easy, like how a bird takes to the trees. They
แล้วก็นั่นล่ะค่ะหนึ่งวันหรรษาบนเกาะที่ไม่มีรถสักคัน แล้วก็ห่างจากวอลล์สตรีทในเกาะแมนฮัตตันนะ แค่นั่งเรือมา 3 นาทีเอง บนเกาะก็มีอะไรให้ทำหลายอย่างเหมือนกันนะ เอาจริงๆก็สามารถ complete 1 วันได้อย่างอิ่มเอมหัวใจ แล้วเราก็ได้เวลานั่งเรือรอบสุดท้ายกลับเกาะหลักแล้วก่อนจะตกเรือจ้า
ทำไมคนเยอะจังแล้ว
I wish I had known it then. There's no such thing as a soulmate, 'cause love is what you make of it. I think I've got a taste of it. I wish I had known all of this before. I wish I had known, but at least now I know.
ถ้าใครที่ชอบแล้วก็อยากติดตามที่เที่ยวต่างๆในนิวยอร์กนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันไว้ได้นะคะ แล้วเรามาเจอกันคลิปต่อไปดีกว่า วันนี้ขอตัวไปนอนก่อนแล้วค่ะ ตัดวิดีโอทั้งวันเลยจ้า บาย
I wish I had known, but at least now I know.